สวัสดีครับพบกับผมในบอลเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำ skin กันนะครับใน Minecraft ครับ ภาค 0.11.0 เท่านั้นนะครับ ภาคอื่นไม่ได้นะครับ นี่ครับคุณก็ออกไปครับ เข้าไปใน Play Store เลยครับ เข้าไป Store เลยนะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ว่า skin Minecraft ครับ นี่ครับ skin Minecraft ครับ นะครับคุณก็โหลดนี่แหละครับนี่ครับ Skin of Minecraft PE ครับ นะครับโหลดไปแล้วครับ แล้วคุณก็กดเปิดนะครับ นะครับคุณก็กดอันแรกครับ กดอันแรกครับ นะครับ มี skin ให้คุณเลือกครับ แล้วแต่คุณนะครับเนี่ยอันที่สองนี่ก็ได้ครับ อันไหนก็ได้ครับเนี่ยครับมีตั้งเยอะตั้งแยะครับ แล้วแต่คุณจะเอาเลยนะครับอันนั้นออกนี่ก็เลือกได้นะครับ จะเป็นโอ้โหตำรวจเท่ๆแต่ตำรวจนี่ไม่น่าจะมีนะ นี่ครับอันสุดท้ายก็ได้ครับ อ้าวจริงอะไม่ได้เหรอ อันแรกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่อันนี้เลือกได้ครับ นี่ครับมาแป๊บอะไรก็อยากได้ตัวอะไร เดินตามสบายเลยนะครับ โอ้โหง่ายๆครับใช่ไหมครับ ง่ายมากครับบอกให้ แล้วคุณก็ เข้าเกมได้เลยนะครับแค่นี้คุณก็จะสำเร็จ เด็ดดื่มกันแล้วนะครับ อ้าวผมเกือบลืมไปครับคุณต้องมีนี่ด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ คุณต้องมีไมครับตัวเหล็ก ตัวเวอร์ด้วยนะครับเอาไว้ ดูว่าเล่นภาคอะไร ได้มั่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชื่อนี่ครับตามนี้นะครับ BLOCKLAUNCHER ครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างนี้ครับ นี่ครับ โหลดเลยครับ คุณเลือก skin เสร็จก็กดเข้าไปแล้วก็กดออกครับแค่นี้ครับคุณก็จะได้ skin ตามที่ คุณ ต้องการเป้าหมายไว้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนทำ skin นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอน อะไรดีก็ไม่รู้ครับงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ